สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวตู้ control charger นะครับ ตู้นี้ผมใส่อินเวอร์เตอร์ขนาด สองพัน วัตต์นะครับผม นี่นะครับ นี่มาดูภายในตู้กันนะครับ ใส่ อินเวอร์เตอร์ขนาด สองพัน วัตต์นะครับ ในตู้ก็จะมี control charger ของ mppt Suer นะครับ ขนาด สี่สิบ แอมป์นะครับ ก็ภายในก็จะมีพัดลมอยู่ สอง ตัวนะครับ หนึ่ง สอง นะครับ ตัวนี้ตัวใหญ่นะครับผมจะทำงานพร้อมกับอินเวอร์เตอร์นะครับ แล้วก็พัดลมตัวเล็กทำงานพร้อมกับ control charger นะครับ ตู้นี้ จะดูดอากาศเข้าทางนี้นะครับผม ตัวนี้ก็จะมีกรองนะครับ จะมีแผ่นฟองน้ำ กันขี้กันฝุ่นนะครับผม กันฝุ่นเข้าไปในตู้นะครับ ตู้ภายในตู้ก็จะสะอาดสะอ้านเหมือนเดิมนะครับผม ก็จะดูดออกไปทางโน้นนะครับ ป้องกันฝุ่นเข้าไปในอินเวอร์เตอร์แล้วก็ control charger นะครับผม ก็ภายในก็จะมีเบรกเกอร์อยู่ สาม ชุดนะครับ ชุดที่หนึ่งมาจากแผงโซลาร์เซลล์นะครับผม ชุดที่สองก็จาก control charger ลงไปหาแบตเตอรี่นะครับ ชุดที่สามจากแบตเตอรี่มาหาอินเวอร์เตอร์นะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็น Transformer ยี่สิบสี่ to สิบสอง นะครับ สำหรับเอามาเลี้ยงช่อง จุดบุหรี่แล้วก็ ยู เอส บี นะครับนี่นะครับ เห็นไหมครับ ตัวนี้ก็เอาไปชาร์จโทรศัพท์ชาร์จอะไรก็ได้หมดเลยนะครับ ตัวนี้ก็เอาไปเสียบ หลอดไฟพวก สิบสอง โวลต์หรือพวกตู้เย็น สิบสอง โวลต์ได้นะครับผมตัวนี้นะครับ ส่วนปลั๊กไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์นี่มาต่อมาจากอินเวอร์เตอร์นะครับ นี่ครับตอนนี้บอก สองร้อยยี่สิบเอ็ดจุดสี่ โวลต์นะครับผม นี่แหละครับ ตัวนี้ก็จะผ่านเบรกเกอร์ ที่มี กันไฟดูดนะครับผมตัวนี้ ตัวนี้กันไฟดูดนะครับ นี่นะครับเด้งเลยนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบกันนะครับผม เดี๋ยวผมจะใช้สว่านนะครับนี่นะครับผมได้เสียบปลั๊กไว้แล้วนะครับ มาดูการกินกระแสตอน สองร้อยยี่สิบ โวลต์กันนะครับ กินอยู่ที่ สอง แอมป์นะครับผม สี่ร้อย กว่าวัตต์นะครับ ตัวนี้ก็ดึงไฟจากแบตเตอรี่ สิบเจ็ด แอมป์นะครับ ตัวนี้เป็นแบตเตอรี่ลิเธียมฟอสเฟตนะครับผม สิบสอง โวลต์ สองร้อยสิบ แอมป์นะครับ ทำเป็นสองชุดนะครับผม เอามาต่ออนุกรมกันนะครับ เห็นไหมครับ ตัวนี้ก็แอมมิเตอร์นะครับ สองร้อยสิบ แอมป์ ตอนนี้แบตเตอรี่มีความจุเหลือ สองร้อยเก้า แอมป์ นะครับผม แอมมิเตอร์ตัวนี้จะบอกความจุของแบตเตอรี่คงเหลือเป็นแอมป์นะครับ ตัวนี้พิเศษหน่อยนะครับ ส่วน ซี ที คล้องนี่สามารถวัดกระแสสูงสุดได้ถึง สองร้อย แอมป์ นะครับ ตัวนี้นะครับ ตอนนี้ไฟ standby อยู่ที่ หนึ่งจุดสาม หนึ่งจุดสี่ นะครับ เพราะว่าอินเวอร์เตอร์มันเปิดอยู่นะครับผม นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการกดสว่านนะครับ นะครับว่ากินอยู่ที่ สิบเจ็ด แอมป์ นะครับ เดี๋ยวผมจะกดไปเรื่อยๆดูแอมป์คงเหลือของแบตเตอรี่นี้จะลดลงหรือเปล่านะครับผม อ้าว ใช้เวลาพอสมควรเลยนะครับ กว่าจะลงเหลือ สองร้อยแปด แอมป์ นะครับผม ตอนนี้ก็ความจุของแบตเตอรี่เหลือ สองร้อยแปด แอมป์ นะครับ เห็นไหมครับ กระแส standby อินเวอร์เตอร์ก็ หนึ่งจุดสาม แอมป์ นะครับ ต่อไปเราจะมาทดสอบชาร์จนะครับผม ตอนนี้ผมได้เสียบแผงโซลาร์เซลล์ขนาด สามร้อยสามสิบ วัตต์ สามแผงนะครับ นะครับ ก่อนอื่นให้เราขึ้นเบรกเกอร์ของแบตเตอรี่ก่อนนะครับ เข้าหา control charger นะครับ ปึ๊บ ขึ้นมาแล้วนะครับ ตอนนี้มันบอก ยี่สิบสี่ โวลต์นะ ระบบ ยี่สิบสี่ โวลต์ สี่สิบ แอมป์ นะครับ นี่นะครับ ต่อไปผมจะขึ้นเบรกเกอร์ของ โซลาร์เซลล์นะครับผม ปึ๊บ อ่า ตอนนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ อ่า พัดลมตัวนี้ก็เริ่มทำงานแล้วนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้ชาร์จอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดจุดสี่แปด แอมป์ นะครับผม ชาร์จอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดจุดสี่ แอมป์ นะครับ ชาร์จอยู่ ห้าร้อยแปดสิบ วัตต์นะครับ นี่นะครับ ตอนนี้ชาร์จแบตเตอรี่อยู่ สิบแปด แอมป์ นะครับ ส่วนแอมป์อีกเล็กน้อยที่เหลือมันก็เอาไปเลี้ยงอินเวอร์เตอร์นะครับ แบ่งชาร์จมาแล้วก็แบ่งใช้ไปนะครับ เดี๋ยวผมจะกดสว่านนะครับผม ตอนนี้มันชาร์จมันจะติดลบนะครับ เมื่อครู่นี้ สองร้อยแปด แอมป์ ใช่ไหม ตอนนี้ขึ้นมา สองร้อยเก้า แอมป์ แล้วนะครับ เห็นไหมครับ มันยังชาร์จอยู่สองแอมป์นะครับผม มันแบ่งไปให้สว่านใช้ไป สิบกว่าแอมป์นะครับ เหลือชาร์จแค่สองแอมป์นะครับ ถ้าตอนกลางวันเราใช้ไปชาร์จไปมันก็จะชาร์จได้น้อยนะครับ เพราะมันแบ่งไปใช้ด้วยนะครับผม อันนี้ไม่ได้ดึงไฟจากแบตเตอรี่มาเลยเลยนะครับ เดี๋ยวดูใหม่นะครับ ผมจะกดสว่านนะครับ นะครับ พอกดสว่านปุ๊บ มันติดลบอยู่นะครับ แปลว่ามันชาร์จเข้าแบตอยู่นะครับ ชาร์จเข้าสองแอมป์นะครับผม ที่เหลือเอาไปเลี้ยงสว่านหมดนะครับ เดี๋ยวดูมันชาร์จเต็มมันตัวนี้มันจะขึ้นเป็นสองร้อยสิบแอมป์นะครับ บอกความจุของแบตเตอรี่นะครับผม เพื่อให้ชาร์จได้เร็วขึ้นนะครับ ผมจะปิด อินเวอร์เตอร์ก่อนนะครับ อ่า ตอนนี้ชาร์จอยู่ที่สิบเก้าแอมป์แล้วนะครับ ต่างกันเล็กน้อยครับผม ตัวนี้สิบเก้าแอมป์ ตัวนี้ยี่สิบแอมป์นะครับ อีกเล็กน้อยนี่มันเอาไปเลี้ยง control charger เลี้ยงตัวมันเองนะครับผม แล้วก็เลี้ยงพัดลมด้วยนะครับ นี่แหละครับผม นี่นะครับ มาดูมันชาร์จเต็มมันจะขึ้นสองร้อยสิบแอมป์หรือเปล่านะครับ ตอนนี้ชาร์จอยู่ที่สิบเก้าแอมป์ ผมตั้งค่าไว้ให้แบตมันเต็มที่ยี่สิบแปดโวลต์นะครับ อ่า ยี่สิบแปดโวลต์ปุ๊บมันฟูลปุ๊บ ตัวนี้จะปรับขึ้นเป็นสองร้อยสิบแอมป์อัตโนมัติเลยนะครับ ปรับไว้รอเลยนะครับผม แต่มันก็ยังชาร์จอยู่นะครับผม นี่นะครับ ถ้าแบตเต็มแล้ว แอมป์ตัวนี้ แอมป์ชาร์จตัวนี้มันจะค่อยๆลดลง ลดลง ลดลงนะครับผม จนชาร์จไม่เข้านะครับ ถึงแดดจะแรงแค่ไหนก็ชาร์จไม่เข้านะครับผม อ่า ตอนนี้แบตเตอรี่เต็มแล้วนะครับ ดูมันปรับแอมป์ลดลงลดลงครับผม ตอนนี้แบตเตอรี่เต็มแล้ว ปึ๊บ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  นี่นะครับ ปรับแอมป์ลดลงไปนะครับผม ช่วงนี้ Active Balance ก็กำลังเกี่ยกระแสนะครับ นี่นะครับ แอมป์ก็เคยลดลงลดลงลดลงไปนะครับ นะครับ โอเคครับผม ใครสนใจ แอมมิเตอร์ชนิด ซี ที คล้องตัวนี้ก็ ลิงก์ใต้ ข้างล่างนะครับผม ลิงก์ที่ใต้ข้อความนะครับ โอเคครับผม ก็ ขอบคุณที่รับชมครับผม